สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สุรดามาแล้วจ้า <laughs> หลังจากที่หายไปสักพักนึงนะคะ มื้อนี้กะ ได้ ฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่จะมาเว้าคลิปที่เป็น ถือว่าเป็นประโยชน์คลิปนึงนะคะ ถึงมันจะเป็นประโยชน์ในวงแคบสำหรับแรงงานไทยที่มาเก็บผลไม้แต่ว่ากะ มันก็เป็นความรู้นิดๆน้อยๆนะคะ ที่สุรดาอยากจะเอามาแชร์ อยากจะเอามาแบ่งปัน อยากจะมาแนะนำนะคะ มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปนี้มาจากคอมเมนต์นะคะ หรืออที่สอบถามกันเข้ามาหลายเรื่องอการเตรียมตัวจังใดที่จะมาเก็บผลไม้ อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะกับผู้ใดที่กำลังจะเตรียมโตมานะคะกะแชร์ได้ก็แชร์นะคะ คลิปนี้ถือว่าคลิปยาวแด่แต่กะกะกะสุรดาสิพยายามเอ่อ เอาสาระล้วนๆนะคะ ก็เป็นเป็นเรื่องของการเตรียมตัวที่จะมาเก็บผลไม้นะคะ ว่าต้องเอาอีหยังมาแดนะคะเออบางคนเคยมาแล้วก็อาจจะรู้แนวทางนะคะว่า ต้องเอาอีหยังมาแดบางคนมือใหม่ยังบ่รู้ว่าต้องเฮ็ดแบบใดนะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณปารินนะคะอ่าพ่อใหญ่ลินเด้อครับนะคะ ชื่อเฟซนะคะ แล้วก็ชื่อ YouTube กับชื่อเดียวกันนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ ปารินก็คือแรงงานที่มาเก็บผลไม้โดยเฉพาะนะคะ สุดาดาก็เอาข้อมูลที่ได้จากปารินนะคะ เอามา แชร์ลงช่องของสุรดา อีกช่องทางหนึ่งนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะกะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งข้อมูลจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมันหลายนะคะ ว่าต้องเตรียมอีหยังมาแดนะคะ อ่า มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มต้นที่นะคะ อันนี้นี่คือคือเอ่อเริ่มต้นที่เสื้อผ้านะคะนะคะ อ่ากระเป๋ากระเป๋าหนึ่งนะคะ ได้ยี่สิบสามกิโลจ้ะอืมเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกกระเป๋าที่มันน้ำหนักเบาบางนะคะ เพื่อเขาจะได้เหลือปริมาณในการเก็บอุปกรณ์มาได้หลายๆนะคะก็อย่าไปซื้อลงทุนอีหยังแพงหลายจ้ะเพราะว่าอันนะข้างหน้าเขาสิไปข้างหน้าเก็บผลไม้ข้างหน้าเขายังบ่รู้เลยว่าเขาสิได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ save ต้นทุนได้อันใด save ได้ก็ save อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ อย่าไป ฮารุฮาลาเวอร์เวินนะคะ ว่าเจ้าของมาเฮ็ดงานเมืองนอกประเทศฟินเก็บผลไม้ อ่า อย่าอย่าอย่าเพึ่งใช้จ่ายหลายนะคะ เพราะว่าเอ่อยังบ่รู้สิได้บักไม้หรือเปล่านะคะกำไรขาดทุนนะคะ กะนะคะเริ่มเริ่มต้นเลยนะคะที่อ่ากะที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คืออ่าเสื้อผ้านะคะ เป็นกางเกงนะคะอ่าขอเป็นกางเกงแบบผ้าร่มนะคะ ที่มีซับในก็คือเสื้อผ้าก็เน้นเป็นอ่ากางเกงที่เป็นแบบผ้าร่มนะคะเพราะว่าเวลามันเปียกนะคะ เวลาซักว่ายังมันจะได้แห้งเร็วอีหยังนะคะ เข้าใจค่ะ เพราะว่าบางครั้งสภาพอากาศ ถึงแม้ว่าฝนจะตกหมอกลงหรืออีหยังก็ช่วงเช้ามันจะเป็นหมอกค่ะนะคะ หรือว่าฝนตกฝนหยัง เราอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในป่านะคะบ่สามารถออกจากป่าได้มันก็ต้องมีเปียกฝนแฉะมีหนาวกะหรือบ่เราก็ซักกะหยังจ้ะเพราะฉะนั้น กางเกงที่เป็นผ้าร่มจะดีซักแล้วแห้งเร็วอีหยังประมาณนี้นะคะอันนี้ค่ะสุรดาเข้าใจอยู่ค่ะก็หวังว่า ทุกคนที่ฟังสุรดาเข้าใจเด้อค่ะ <laughs> อันใดอันใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามเอาค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ข้อสองนะคะเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดแขนยาวนะคะอ่าเป็นผ้าแบบใดก็ได้นะคะแต่ว่าอ่าเป็นแบบหนาก็ดีค่ะเพราะว่า ประเทศฟินแลนด์ถึงจะมาในช่วงหน้าร้อนแต่ถ้ายามตกยามมื้อแลงมาก็หนาวคือเก่าค่ะเออนิดๆหน่อยๆก็หนาวง่ายค่ะหนาวง่ายอีหลีแต่ว่าเวลามันร้อนก็ร้อนร้อนคักอีหลีค่ะคือตะเว็นมันต่ำจั่งใดก็บ่รู้นะคะแต่ยามหนาวก็หนาวคักอีหลีค่ะหนาวเข้าไปในกระดูกเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเน้นหนาไว้ก่อนก็ดีค่ะนะคะ แล้วก็ ข้อต่อไปนะคะข้อที่สามค่ะเสื้อกันฝนหนึ่งชุดค่ะเอออันนี้มีประโยชน์นะคะเสื้อกันฝนหนึ่งชุดนะคะต่อไปจ้า ถุงเท้าถุงมือนะคะหมวกโม่งนะคะ อย่างละประมาณห้าชุดนะคะโอ้อันนี้ก็ ก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะแต่ก็ เพื่อเฮาเวลาเฮาซักเฮาหยังมันแห้งบ่ทันเนาะค่ะเนาะเออเอออันนี้ก็คือว่าดีนะคะเตรียมมาให้พร้อมสำหรับอาทิตย์นึงเลยก็ได้นะคะถุงเท้าถุงมือหมวกโม่งอย่างละประมาณห้านะคะ อ่าข้อต่อไปนะคะข้อที่หกนะคะ อุปกรณ์ที่เรียกว่าแนวตักนะคะแนวตักนะคะภาษาของอ่า เพิ่นที่มาเก็บผลไม้นะคะเพิ่นสิเอิ้นว่าเอ่อ <laughs> เพิ่นสิเอิ้นว่าเอ่อ มือลิงนะคะก็คือแนวตักนั่นเองนะคะมือลิงนี่สำคัญนะคะอยู่ฟินแลนด์ก็มีขายค่ะแต่ แรงงานที่มาเก็บก็คือจะบ่มีเวลาไปหาช้อปปิ้งหาเดินอีหยังดอกค่ะเพราะฉะนั้นเพิ่นสิเตรียมมาจากบ้านพร้อมเรียบร้อยนะคะกะมือลิงนี่ ถามว่าราคาจากที่สอบถามปรินมาจะอยู่ราคาจะอยู่ประมาณนะคะประมาณอาจจะมีต่ำมีสูงก็แล้วแต่นะคะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าตีเป็นเงินยูโรก็ประมาณละเอ่อสี่สิบกว่ายูโรก็ถือว่าแพงอยู่จ้ะถือว่าแพงสำหรับสุรดาอยู่แต่ เพิ่นดีไซน์เพิ่นออกแบบมาสำหรับมืออาชีพโดยเฉพาะนะคะ ถือว่าคุ้มจ้ะถือว่าคุ้มเป็นอย่างจังค่อยว่าคุ้มอยู่ฟินแลนด์ที่สุรดาซื้อใส่น่ะมันถูกกว่าแต่มันเพเร็วจ้ะมันพังเร็ว ทอสิหมดฤดูเก็บผลไม้น่ะซื้อจักว่าจักอันนะคะสองอันสามอันก็ว่าไปนะคะ แต่แรงงานที่มาเก็บผลไม้เพิ่นสิดัดแปลงมาอย่างดีผู้ใดยังบ่มีหรือ กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามไปทาง Facebook ได้ชื่อ Facebook นะคะป๋ารินเดอร์ครับนะคะ หรือทางช่อง YouTube ชื่อเดียวกันจากป๋ารินเดอร์ครับ สอบถามติดต่อราคา เตรียมพร้อมไว้ได้เลยนะคะ อันนี้คือป๋ารินพร้อมที่จะ ให้ข้อมูลหรือว่า เรื่องราคาหรือว่าการซื้อขายอีหยังค่ะสามารถสอบถามปารินได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าดีนะคะ บางคนไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรไปด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปค่ะ เรื่องของการกินนะคะกับผงชูรสอ่าผู้ใดเน้นนัวแบบรสชาติไทยๆเตรียมไปนำก็ดีค่ะเออแล้วก็พริกป่นอันนี้ก็ถือว่าดีค่ะพริกป่นเตรียมมาพร้อมนะคะอ่าปลาร้าสับอุ้ยอันนี้ดีค่ะปลาร้าสับเตรียมมาแพ็คย่างดีนะคะใส่อย่าให้มัน แตกมันหัวอีหยังกับอันนี้ของพวกนี้แพ็คโหลดใส่กระเป๋าใต้ท้องเครื่องนะคะอ่าปลาร้าสับอย่างประมาณนี้นะคะ ตามกฎกติกามารยาทข้อตกลงของบริษัทนะคะเขาเลี้ยงอาหารจ้ะเขาเลี้ยงอาหารนะคะ เขาต้องจ่ายค่าอาหารให้เขาเพราะมื้อละห้ายูโรหรือเท่าใดเนี่ยล่ะสุรดาจำบ่ได้นะคะแต่อาหารฝรั่งเขาเฮ็ดมันก็สิรสชาติจั่งใดถือบ่จ้ะเพราะฉะนั้นเราเตรียมไปเองจ้ะ มะมงมาม่าแห้งนี่ บ่รู้ว่าก็ผู้ใด อยากเอามาก็ได้ค่ะมันก็สะดวกง่ายดีนะคะก็ลองเบิ่งค่ะถ้ากระเป๋าพื้นที่ยังว่างก็เอามานำก็ได้นะคะมาม่านะคะเออปลาร้าสับอีหยังประมาณเนี้ยนะคะ เอ่อแต่ว่าข้าวสงข้าวสารนี่ <laughs> คือสิบ่แนะนำนะคะเพราะว่ามันหนัก <laughs> นะคะเออแล้วก็กาแฟ นะคะกาแฟผู้ใดกินกาแฟติดกาแฟกับพกมาทำนะคะก็ก็ดีนะคะ แล้วก็ อ่า สุรดาอันนี้อันนี้บ่ปาลินบ่ได้แนะนำมาหรอกค่ะแต่ว่าสุรดาขอแนะนำเองนะคะเป็นเครื่องดื่มที่ว่า อ่าอ่า พวกชูกำลังจังเช่นโปรตีนอีหยังจ้ะค่ะ มันเฮ็ดให้เรามีเฮ็ดให้เรามีอ่า อ่า energy เขาเอิ้นอีหยังวะภาษาบ้านเราเอ่อเฮ็ดให้เรามีพลังน่ะค่ะหมายถึงว่าเราเมื่อยๆมาเนี่ยเราเรากิน อ่าอาหารเสริมที่มันเป็นพวกโปรตีนจังซี้มันก็เฮ็ดให้เราฮึบขึ้นมาได้อีกบูบหนึ่งนะคะบ่เชื่อลองเบิ่งค่ะอันนี้อันนี้ส่วนส่วนตัว ส่วนตัวนี่นี่นี่ใส่สูตรนี้ค่ะเวลาเมื่อยๆนี่กินอีหยังที่มันมีส่วนผสมของโปรตีนมานำเนี่ยช่วยได้ค่ะในก็ลองเบิ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยากันยุงจ้ะยากันยุงชนิดทายาหม่องแก้ปวดนะคะอ่าแทนหมอนวดสั่นป่าลิ้นว่านะคะอ่ายากันยุงยายาหม่องแก้ปวดพวกเอ่อ อาจจะเป็นพวกอ่า คลายกล้ามเนื้ออีหยังจั่งซี้ก็ได้นะคะเออเวลาเราปวดกล้ามเนื้อเป็นพวกอ่าอ่า Tiger ปา Tiger Balm เป็นเอ่อที่ว่าเขามาติดแบบเขาเจ็บเขาปวดหม้องใดเขาก็ติดลงไปอีหยังซี้ก็ได้นะคะพกมาค่ะพกมานะคะเออเราบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเข้าป่าเข้าดงก็อาจจะมี ข้อพลิกข้อแพลงอ่าอิหยังก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ยาแอนตาซินว่าซั่นว่าน่ะอาจจะเป็นพวกเจ็บท้องเจ็บท้องยาพะลงพาราอิหยังซะค่ะเป็น basic พื้นต้นพื้นฐานพลาสตงพลาสเตอร์ อ่าอันใดพอเตรียมมาได้เตรียมพร้อมค่ะเป็นของพื้นฐานถ้าหากว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆจั่งซี้เรารักษาตัวเราเองอิหยังประมาณนี้นะคะเป็นต้นนะคะ อ่าของพวกนี้เอาโหลดใส่ใต้ท้องเครื่องได้นะคะ อ่าของผู้หญิงก็อาจจะเป็นจักผ้าอนามงผ้าอนามัยเตรียมมาให้พร้อมค่ะเวลาเราเป็นขึ้นมาเราจะได้บ่ต้องไปลำบากหาให้มันยุ่งยากอิหยังประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็โทรศัพท์นะคะโทรศัพท์แล้วก็เอ่อ power power bank ค่ะก็คือที่ชาร์จนะคะก็คือทุกคนต้องมีนะคะถ้าหากว่าเข้าป่าเข้าหยังนะคะใช้โทรศัพท์ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะทุกมื้อนี้มันสะดวกขึ้นหลายอยู่ค่ะเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันเอ่อ ว่าเรา use แอปพลิเคชันหลากหลายนะคะขึ้นมา เราสามารถเช็คได้ว่าถ้าเกิดเราหลงป่าน่ะเราอยู่อยู่จุดใดอิหยังประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วพวกแบตต้องดีแล้วก็มี power bank power bank ติดไปด้วยนะคะเขาเวลาเข้าป่าเข้าหยังนะคะเออ แล้วก็ เอ่อ เออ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 เสื้อเสื้อเสื้อเรืองแสงจ้ะเสื้อเรืองแสงอ่าเป็น เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่ <laughs> มาแล้วจ้ะมาแล้วสุรดาไปหาเสื้อเรืองแสงมานะคะที่อ่า <laughs> ที่จริงนะคะที่จริงบริษัทเขาสิมีเสื้อผ้า ชุดของเขาให้อยู่แล้วนะคะเสื้อชุดสีส้มนะคะเขาจะมีให้มาอยู่แล้วนะคะสุรดาเคยเบิ่งในวิดีโอของข่าวที่เขาออกมานำเสนอนะคะแต่ อ่าชุดเสื้อแบบนี้เขาเตรียมไปก็ดีคือกันค่ะบ่ได้บ่ได้หนักเลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าเขา หลงป่าหลงหยังนะคะก็ มันเฮ็ดให้เขาหาง่ายนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะสุรดาเคยเบิ่ง คนไทยในสวีเดนนะคะเพิ่นสิห้อยหมากกะเล่งน้อยๆค่ะคือพวกติดใส่คอแมวนะคะ อ่าเพราะว่าหยัง เวลาเขาเข้าป่าเขาหยังอ่าพวกสัตว์ป่าถ้ามันได้ยินเสียงกะลงเล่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 งมันสิตกใจแล้วมันก็สิไปค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็ได้ยินว่าหมู่อยู่ไสอยู่ไสพร้อมนะคะเป็นเล็กๆค่ะเอาไว้ห้อยไว้นะคะอ่าอันนี้ก็คือเสื้อนะคะเสื้อ เสื้อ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 เหลืองแสงนะคะ แล้วก็นี่สุรดาได้ ไปหา ไปหาของอุปกรณ์ของเจ้าของนะคะ อุปกรณ์ของเจ้าของกะ แบบเนี้ยค่ะบ่รู้ว่าเอ่อปาลินหรือว่าแรงงานเพิ่นเอามาแบบใดแต่ว่าส่วนตัวของเจ้าของจะจะจะใส่กระเป๋านี่นะคะ คือมากมากนะคะ ในกระเป๋าเนี่ยค่ะ มันก็หาซื้ออยู่บ้านเขาก็สิมีเยอะแยะค่ะแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยมีหลายอันใส่อาจตรงนี้อาจจะใส่โทรศัพท์นะคะใส่ขนมใส่อีหยังก็ว่ากันไปยากันยุงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วข้างในนี่นะคะ ก็ อ่าสามารถเอ่อ เอ่อใส่ นะคะเอาของออกก่อนเนี่ยค่ะใส่น้ำขวดน้ำนะคะเขาต้องเตรียมไปนะคะเอ่อเพื่อว่าหิวหรือว่าอีหยังก็ว่ากันไปนะคะเนี่ยใส่น้ำใส่โทรศัพท์ใส่ยากันยุงนะคะยากันยุงสุราใส่แบบนี้ค่ะยี่ห้อนี้นะคะเนี่ยค่ะ งามบ่หูอยู่บ้านเขามีบ่หรือว่าพากันใส่แบบใดนะคะแต่ส่วนตัวของเจ้าของสิใส่แบบนี้ค่ะมันจะมีทั้งเป็นแบบสเปรย์แล้วก็เป็นแบบอ่าลูกกิ้งนะคะอ่าลูกกิ้งก็ดีคือกันสเปรย์ก็ดีคือกันค่ะก็ ทาทาไปถูถูถูไปส่วนหลายก็ตามคอมืออย่างซะเพราะว่า อ่ากันนะคะตามคอตามหยังเพราะว่ามันจะมีแมงเอ่อเห็บอหย่างจะจ้างในป่าอหย่างซะค่ะหรือตามหูนะคะเพื่อบ่ให้มันเข้าหูนะคะตามคอตามแขนตามขาที่ว่ายุงสิกัดแมงสิไต่เข้ามาอหย่างซะค่ะนั่นน่ะคืออันนี้คือคือดีนะคะเนี่ยค่ะสุรดาใส่แบบนี้ถ้าผู้ใดเอ่อรู้จักยี่ห้อหรือว่าอันใดที่มันดีกว่านี้ก็แนะนำมาทางคอมเมนต์ได้นะคะ อ่าเพื่อคนที่เพิ่นจะมาอีหลีเพิ่นจะได้เตรียมตัวนะคะนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะกระเป๋าแบบนี้เอาเอาคาดไว้ทั้งหลังเสียค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยมัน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 บ่ได้รำคาญเฮาเลยเฮาก็ตักไปตักไปจังซี่ค่ะตักตักตักไปตัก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 ไปแบบนี้นะคะคาดไว้แบบติดไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเออนะคะแล้วก็โปรตีนนะคะโปรตีนนะคะ เอ่อโปรตีนที่สุรดาว่าเวลาเขาเมื่อยๆมานะคะหิวหิวเมื่อยๆมา เนี่ยค่ะส่วนตัวใส่กินแบบนี้นะคะมันนี่มีส่วนผสมของโปรตีนนะคะก็ เอาแบบใดก็ได้มาพกมากันตายวางเสียค่ะเมื่อยๆมากันตายมาเสียเนี่ยพวกนักพวกเอ่อพวกเขาเขายิมเขาสปอร์ตเขาเล่นกีฬาหลายๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สิ เป็นพวกโปรตีนอหย่างประมาณเนี่ยค่ะก็ ยูฟินก็ แบบบ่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 แพงดอกค่ะอันเนี้ยนี่ก็ประมาณหนึ่งยูโรนี่ก็ประมาณต่ำกว่าหนึ่งยูโรอยู่อีหยังประมาณนี้นะคะเขาเตรียมมาจากบ้านก็ได้นะคะถ้ากระเป๋า <laughs> ถ้าพื้นที่กระเป๋ายังว่างนะคะเออนั่นแหละอันนี้ก็คือว่า ถือว่าดีมีประโยชน์นะคะ นะคะอย่าพึ่ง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 เฝ้าไปใส่นะคะสุดามีอีกที่สำคัญที่ยังเว่าบ่ทันเหมือนนะคะ ปาลินบอกว่าให้พกมีดน้อยมานำนะคะ พันผ่ามาอย่างดี อันนี้สุรดา บ่ขอแนะนำดีกว่านะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือบ่ต้องเอามานะคะ กับบ่รู้คือกันนะคะ แล้วก็ อ่า กรรไกรตัดเล็บนะคะกรรไกรตัดเล็บว่าซั่นว่าเข็ม เข็มเย็บผ้า อุปกรณ์เพื่อหากว่าเอ่ออีหยังขาดนะคะก็คือเตรียมมาอันนี้ก็ถือว่ารอบคอบมาค่ะรอบคอบมากๆนะคะ เห็นบ่คะปาลินจะรู้ทุกอย่างนะคะเอ่อเข็มเย็บผ้านะคะ อันนี้ใส่ในกระเป๋าโหลดนะคะ อย่าเอาหิ้วขึ้นเครื่องนะคะ ของพวกนี้ใส่ในกระเป๋าโหลดนะคะใต้ท้องเครื่องจ้ะรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นนะคะ ผ้าเช็ดตัวกางกงกางเกงในนะคะ สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน เตรียมมาให้พร้อมนะคะ ยารักษาโรคประจำตัว ถ้าหากผู้ใดมีนะคะ นี้บอกว่า ให้เอาฮอดถ้วยจามจานสามมามันจำเป็นต้องเอา ถ้วย เอ่อชามช้อนมาด้วยเลยติค่ะ เออ อันนี้ก็บ่รู้เด้นะคะว่า บริษัทเขาบ่มีให้หรือหรือว่าเขาอาจจะมีให้แต่ว่ามันบ่เพียงพอไงคะ คนมันหลายแม่นบ่เออ คนมันหลายส่วนหลายเขาสิไปเช่าบ้านหลังตามที่เคยเห็นในสารคดี เอ่อ หรือได้ยินต่อๆกันมานะคะ หรือเช่าโรงเรียนนะคะ อุปกรณ์เขาก็บ่ได้มีให้เขาหรอกค่ะ หรือมีเขาก็มันบ่พอนะคะปารินเลยบอกว่าให้เตรียมถ้วยจานสามซ้อนมานำนะคะ แล้วก็ กล่องข้าวจ้ะกล่องข้าวที่แบบว่าบางทีมันจะมีแบบ รุ่นที่อุ่นไมโครเวฟได้เล็กๆกระทัดรัดนะคะ อันนี้เตรียมมาก็อันนี้ก็ดีคือกันค่ะ ส่วนโตกินแล้วล้างพร้อมของเราเองนะคะ แต่ส่วนโตคิดว่านะคะ ที่ปาลินแนะนำมาละเอียดยิบขนาดเนี่ยค่ะ คือเขาประหยัดได้กับประหยัดแล้วกับ คือสิบ่มีเวลาไปหาย่างช้อปปิ้งขนาดนั้นนะคะ นี่คิดว่านะคะ หรือถ้าผู้ใดจะไปตลาดนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ มีตัวแทนไปอหย่างประมาณนี้นะคะ คิดว่านะคะก็เลยปาลินก็เลยแบบว่าแนะนำว่าให้เตรียมมาเองจะดีกว่านะคะ แล้วก็ ที่สำคัญจุดเด็ดค่ะ จุดเด็ดนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปใส่เด้อค่ะ ข้อสำคัญนะคะ ถุงปุ๋ยจ้า ถุงปุ๋ย อ่าถุงปุ๋ยอ่าเอาไว้ใส่หมากไม้จักหกใบค่ะว่าสั่นว่าอุ้ยเยอะคือกันนะคะ หกใบนะคะ เดี๋ยวสุสุสุรดาสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นลักษณะใดนะคะ แต่ว่าขอแนะนำว่าให้ เอา เอ่อตัวหนังสือเขากลับด้านเขาไปไว้ทั้งไหนก็ดีนะคะเพราะว่าหรือว่าทำความสะอาดให้ดีๆนะคะเพราะว่าเอ่อ อยู่ฟินแลนด์เขา เคร่งเคร่งครัดเรื่องพวกนี้มากๆนะคะเพราะว่าถ้าหากว่ามีคนรู้ คนเห็นว่าเอ่อ เอ่อ ถุงปุ๋ยที่ว่าเนี่ยมันมันเป็นถุงที่ทำมาจากปุ๋ยสารเคมีเขาจะแอนตี้ย่างคักๆเลยนะคะเขาถือเป็นเรื่องใหญ่นะคะจะเอา ถุงที่ ผลิตใส่สารเคมีแล้วมาใส่ อาหารผลไม้นี่แบบว่าโอ้ no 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 บ่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ถุงปุ๋ยที่สุราจะขึ้นให้เบิ่งเนี่ยขอแนะนำว่าให้เป็นสีขาวล้วนนะคะเป็นสีขาวล้วนนะคะอย่าให้คนฟินเห็นเป็นเด็ดขาดนะคะ นะคะเขาเขาเขา อิลิเรื่องนี้นะคะอ่า กันนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่ที่จะต้องเตรียมมานะคะกับ ผู้ใดฟังบ่ทันกับแบบบาลีเบิ้ง <laughs> ลีเบิ้งเอานะคะลีฟังเอานะคะว่ามันต้องเตรียมอีหยังมาแด่นะคะกระเป๋าโหลด นะคะกระเป๋าโหลดนี่คือยี่สิบสามกิโลนะคะเออแล้วก็เตรียมมาให้พร้อมนะคะแล้วก็กระเป๋าขึ้นเครื่องนะคะกระเป๋าขึ้นเครื่องก็ อ่ารวมกับน้ำหนักกระเป๋าแล้วก็คือแปดกิโลค่ะถ้าสมมุติว่ากระเป๋าเขามันหนักนะคะเขาก็ตัดออกนะคะหมายถึงรวมทั้งหมดนะคะเอาขึ้นซังเนี่ยไม่เกินแปดกิโลนะคะกับพวกของที่เป็นน้ำของเหลวเอา เอาเข่าเอาเอาหิ้วขึ้นเครื่องได้แต่ว่าต้องใส่ถุงพลาสติกที่ว่าก๊อบแก๊บนะคะหนีบก๊อบแก๊บมันจะมีอยู่สนามบินนะคะแล้วในถุงนั่นน่ะอ่า คือใส่ได้เต็มถุงนั่นว่าซั่นว่าน่ะมันก็บ่หลายดอกค่ะแล้วกับ ผลิตภัณฑ์ที่ว่าของเหลวที่ว่านั้นนะคะเดี๋ยวสุรดาสิยกตัวอย่างให้เบิ่งนะคะ อ่าเนี่ยค่ะเป็นสมมุตินะคะสมมุติเป็นเป็นเป็นของเหลวนะคะก็คือน้ำหนักไม่เกินสามสิบ มิลลิกรัมนะคะสามสิบมิลลิกรัมเท่านั้นนะคะที่จะเอาไปไปน้ำได้อย่างประมาณนี้นะคะเอ่อกะถ้าผู้ใดกระเป๋า โหลดใต้ท้องเครื่องยังว่างยังหยังกะโหลดใส่หันก็ดีค่ะดีของที่ว่า เอ่อเบาๆหรืออีหยังกะใส่ หิ้วสะพายขึ้นเครื่องมากะกะกะ ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะก็นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สุรดาอยากจะมาแนะนำนะคะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะถือว่าเป็นคลิปที่ยาวนะคะผู้ใดฟังได้ก็ฟังนะคะก็ถือว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องน้อยๆของสุรดานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าสุรดามีข้อมูลอันไหนที่มันเป็นประโยชน์เป็นสาระนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะคะก็จะเอามา เอ่อเว้าสู่ฟังนะคะเพราะว่าเอ่อมันเป็นประเด็นอยู่ทุกปีจ้ะแรงงานที่มาเก็บผลไม้เนี่ยค่ะมันเป็นประเด็นนะคะเรื่องผลไม้อยู่บลูเบอร์รี่อยู่ฟินแลนด์ค่ะเป็นประเด็น ทุกปีนะคะบางครั้งก็จะมี เรื่องทั้งเป็นข่าวดีและข่าวบ่ดีนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหยังเดี๋ยวสุดาสิมาเว้าให้ฟังนะคะว่าเรื่องที่แรงงานจะต้องระวังเนี่ยคืออีหยังแดนะคะเวลาเขาป่าเขาหยังนะคะเพราะว่าวัฒนธรรมเฮาแตกต่างกันนะคะก็สำหรับมื้อนี้นะคะเอ่อเว้าโดนหลายก็สิเซ็งนะคะฝากอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สุรดาได้ด้วยค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับหรือคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะดีใจหลายค่ะมีกำลังใจค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย